ตอนที่ 28 สมรสแทน ราวๆ ยามเหมาของวันรุ่งขึ้น หนานกงอี้เอ๋อถูกกลุ่มบ่าวชราแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งปลุกให้ตื่นขึ้น นางต้องจัดการล้างหน้าบ้วนปากให้เสร็จทั้งที่ยังตื่นไม่เต็มตา เมื่อถูกพามานั่งลงตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หนานกงอี้เอ๋อถึงได้สติขึ้นมา ที่แท้วันนี้ก็เป็นวันสมรสแทนของนางนั่นเอง หนานกงอี้เอ๋อมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยตุ่มพองในกระจกแล้วก็ได้แต่หัวเราะในใจ ใบหน้านี้ต่อให้แต่งอย่างไรก็ไม่มีทางเปลี่ยนเป็นหญิงงามได้หรอก นับถือคนเหล่านี้เหลือเกินที่อุตส่าห์มาช่วยแปลงโฉมให้นาง ฝีมือของแต่ละคนราวกับถูกฝึกฝนมาแล้ว ถึงทำให้ใบหน้าน่าขนลุกชนิดที่คนมองแล้วยังเมิน กลับดูดีขึ้นมากว่าเดิมหลายขั้นนัก นางจึงนั่งลงอย่างว่าง่ายและมองดูเหล่าบ่าวชราที่พากันช่วยเหลือปรนนิบัติ จนกระทั่งผ่านพ้นไปสองชั่วยาม ในยามที่ผ้าถูกคลุมลงมาตรงหน้า หนานกงอี้เอ๋อจึงรู้ว่าการแปลงโฉมของนางเสร็จสิ้นแล้ว แล้วบ่าวชราก็พากันออกไป ทิ้งไว้เพียงนางและรอคอยฤกษ์งามยามดี ในตอนนั้นเอง ท้องของหนานกงอี้เอ๋อก็หิวจนเริ่มออกอาการประท้วงแล้ว โชคไม่ดีนักที่ภายในห้องนี้มีแต่ชา ไม่มีของกินอย่างอื่นเลย หนานกงอี้เอ๋อจึงได้แต่ร้องไห้โดยปราศจากน้ำตา หลังจากเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งก้านธูป แม่สื่อและเสี่ยวตงก็เข้ามาช่วยประคองหนานกงอี้เอ๋อให้ออกไปขึ้นเกี้ยวด้านนอกจวน ระหว่างที่กำลังเดินไปยังจวนหนานกง เสียงเคาะฆ้องตีกลองก็ดังขึ้นอย่างอึกทึก เนื่องจากวันนี้จวนหนานกงแต่งบุตรสาวถึงสองคน ในจวนจึงคึกคักเป็นพิเศษ แต่สำหรับหนานกงอี้เอ๋อแล้ว การออกจากจวนหนานกงอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนัก เกรงว่าจะเป็นเพียงแค่การออกจากกรงหนึ่งไปยังอีกกรงหนึ่งเท่านั้น
ภายนอกจวนหนานกง มีเจ้าบ่าวสองคนสวมชุดมงคลสีแดง หนึ่งคนคือไถจือที่เผยให้เห็นสีหน้าปิติยินดี ส่วนอีกหนึ่งใบหน้าที่อึมครึมหม่นหมองคือเซียนซินอ๋อง พวกเขาทั้งสองคนต่างรออยู่ด้านนอกโดยไม่ได้กล่าวสิ่งใด จนกระทั่งเจ้าสาวออกมา ต่างฝ่ายต่างก็พาเจ้าสาวของตนไปที่วัง เมื่อหนานกงอี้เอ๋อเข้าไปนั่งในเกี้ยวแล้ว นางก็เลิกผ้าคลุมหน้าออก ส่งสายตาลอบมองไปยังเจ้าบ่าวที่อยู่ในชุดมงคลด้านนอก ในใจรู้สึกอยากเห็นหน้าเซียนซินอ๋องยิ่งนัก ส่วนที่ด้านนอกนั้น เสี่ยวตงผู้ตาแหลมมองเห็นกิริยาของคุณหนูของนางพอดี ก็กล่าวเตือนอย่างรีบร้อนว่า คุณหนู รีบเอาผ้าคลุมหน้าลงเจ้าค่ะ มันเป็นลางไม่ดีนะเจ้าคะ หนานกงอี้เอ๋อจำใจต้องดึงผ้าคลุมหน้าลง กฎเกณฑ์สมัยโบราณมีมากเกินไปแล้ว แต่สิ่งที่นางให้ความสนใจมากกว่าก็คือท้องของนาง เพราะตอนนี้นางหิวเหลือเกิน หากมีหมั่นโถวสักลูกให้กิน ก็จะรู้สึกอร่อยที่สุดในชีวิตแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็คงไม่มีใครได้ยินเสียงเรียกร้องภายในใจของนาง สิ่งที่ทำได้จึงมีเพียงอดทนรอต่อไปเท่านั้น ขบวนเกี้ยวเจ้าสาวอันยิ่งใหญ่กำลังมุ่งตรงไปที่วัง ตลอดทั้งสองทางเต็มไปด้วยฝูงชนแคว้นเอ้าอวี้มายืนมุงดูกัน ไม่ว่าใครก็ต่างอยากเห็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งเซียนซินอ๋องและไถจือ องค์รัชทายาทของแคว้นเอ้าอวี้ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร ทุกคนก็ไม่ผิดหวัง ขบวนวิวาห์ในครั้งนี้ทำให้ประชาชนได้เห็นบุคคลทั้งสองเป็นบุญตา จนกระทั่งขบวนเคลื่อนไกลออกไป เหล่าประชาชนถึงตัดใจแยกย้ายกันกลับไป เมื่อคู่บ่าวสาวเข้าวังมาแล้วก็เริ่มทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน โดยมีฮ่องเต้และฮองเฮานั่งอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างคือหนานกงชวี่และเหล่าฮูหยินของเขา นี่เป็นครั้งแรกในระยะหลังที่เซียนซินอ๋องได้พบหน้าเสด็จพ่อ มีคำพูดมากมายที่อยากจะเอ่ยบอก แต่ก็ต้องกดใจเอาไว้ เขาคิดว่าควรจัดการพิธีสมรสให้เสร็จสิ้นเสียก่อนแล้วค่อยว่ากัน ส่วนฮ่องเต้นั้นปิติยินดีกับบรรยากาศมงคลนี้ และสีหน้าของผู้คนก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เมื่อคู่บ่าวสาวทั้งสองคู่กราบไหว้ฟ้าดินกันเรียบร้อยแล้ว ในตอนที่กำลังเตรียมส่งเจ้าสาวกลับจวนของตน ทันใดนั้นกัวจังหนานกงชวี่ก็ได้คุกเข่าลงขอรับผิดต่อฮ่องเต้
ฝ่าบาทได้โปรดอภัยให้ด้วยพะยะค่ะ กระหม่อมสมควรตายพะยะค่ะ
ประโยคนี้ได้ดึงดูดความสนใจของทุกคนมาที่หนานกงชวี่ ฮ่องเต้ขมวดคิ้วพร้อมถามว่า ท่านกัวจังทำผิดเรื่องใดหรือ หนานกงชวี่พร้อมกล่าวน้ำมูกและน้ำตาที่ไหลออกมา
ฝ่าบาท เดิมทีสมรสพระราชทานให้บุตรสาวคนที่สี่ของกระหม่อมแต่งกับเซียนซินอ๋อง คืนก่อนวันงานหนึ่งวัน
จู่ๆ บุตรสาวคนที่สี่ของกระหม่อมมีไข้สูงขึ้น สลบไสลมิได้สติ หมอตรวจเช่นไรก็ไม่เจอสาเหตุของอาการป่วย จึงคิดว่าเจอเรื่องร้ายแรงเข้าแล้ว ต่อมากระหม่อมได้เชิญนักพรตท่านหนึ่งมา เขาได้นับนิ้วคำนวณให้ จึงพบว่าดวงชะตาบุตรสาวคนที่สี่ของกระหม่อมอ่อนแออย่างสุดขีด หากแต่งงานกับเซียนซินอ๋องไป ก็จะเป็นหญิงงามที่ตายตั้งแต่ยังสาว
ฮ่องเต้ทอดสายตาไปยังฮองเฮา ถามออกมาว่า
ฮองเฮา เหตุใดในตอนนั้นถึงไม่เอ่ยเรื่องนี้กับข้า
ฮองเฮาจึงตอบว่า ในตอนแรกหม่อมฉันไม่ได้ทำเรื่องผีสางเทวดาอย่างนำดวงชะตาที่ไม่สมพงษ์กันมาดู เพราะคิดว่าเป็นเรื่องที่เหลวไหล แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ได้เพคะ ฮ่องเต้ได้แต่ส่ายหน้าอย่างจนใจแล้วพูดกับหนานกงชวี่ว่า
ต่อจากนั้นล่ะ
หนานกงชวี่จึงกล่าวต่อ
เนื่องจากนักพรตท่านนั้นบอกว่าหากบุตรสาวคนที่สี่ของกระหม่อมฝืนแต่งไปชีวิตก็จะน่ากังวล กระหม่อมจึงนำดวงชะตาของบุตรสาวทุกคนที่ยังไม่ออกเรือนให้นักพรตท่านนั้นคำนวณดู คาดไม่ถึงว่าบุตรสาวคนที่เจ็ดจะมีดวงชะตาที่แข็งแกร่งที่สุด กระหม่อมเห็นว่าบุตรสาวคนที่สี่ยังมีไข้สูงและสลบไสลอยู่ จึงตัดสินใจให้บุตรสาวคนที่เจ็ดสมรสแทนพะยะค่ะ
ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของหนานกงชวี่จะทำให้เกิดคลื่นกระเพื่อมตามมาหรือไม่ เขาช่างพูดได้น่าซาบซึ้งใจยิ่งนัก ขุนนางด้านล่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันเสียงเซ็งแซ่ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่บางคนได้ปรากฏสีหน้าเห็นใจขึ้นมา ในขณะที่เซียนซินอ๋องได้แต่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ หนานกงอี้เอ๋อเองก็ตกใจจนหวาดกลัว ส่วนสีหน้าของฮ่องเต้นั้นไม่ค่อยดีเท่าใดนัก การสมรสแทนนั้นแม้ว่าจะมีโทษประหาร แต่ก็สมควรที่จะได้รับการอภัยโทษเช่นกัน ยิ่งบุตรสาวคนที่สองของหนานกงชวี่ได้ถูกแต่งเป็นไถจือเฟยแล้ว และคุณหนูเจ็ดก็ได้กราบไหว้พิธีฟ้าดินเป็นพระชายาขององค์ชายรองแล้วเช่นกัน เรื่องนี้จึงต้องพินิจพิจารณาให้ดี ทันใดนั้นเอง ฮองเฮาก็บอกกับฮ่องเต้ว่า
ฝ่าบาทเพคะ ท่านกั๋วจางคงรักลูกมากจนเลอะเลือน พวกเราในฐานะที่เป็นบิดามารดาก็คงเข้าใจในความรู้สึกนี้แน่นอน อีกทั้งวันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันมงคลคู่ ฉีเอ๋อร์ก็แต่งภรรยาเพื่อแผ่กิ่งก้านราชวงศ์ออกไป และบุตรสาวของจวนหนานกงก็ไม่มีสิ่งใดที่ไม่เหมาะสม ขอฝ่าบาททรงอย่ากริ้วจนทำลายพระวรกายเลยเพคะ
ฮ่องเต้มองไปทางเซียนซินอ๋องเอ้าเทียนฉีพร้อมพูดว่า
ฉีเอ๋อร์ เรื่องนี้ให้เจ้าตัดสินใจก็แล้วกัน
เอ้าเทียนฉีได้แต่ยิ้มเยาะอยู่ในใจ เวลานี้เขากับคุณหนูเจ็ดจวนหนานกงได้กราบไหว้ฟ้าดินเป็นสามีภรรยากันแล้ว ไม่มีอะไรสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเขายังสามารถทำลายงานแต่งครั้งนี้ได้อีกหรือ ทำเช่นนี้ไม่ถูกคนบนโลกหัวเราะเยาะก็คงจะแปลกแล้ว ตอนนี้ฮ่องเต้โยนปัญหามาให้เขา จุดประสงค์ก็เพื่อให้เขาเห็นความสำคัญของชื่อเสียงและสตรีเป็นสำคัญ เอ้าเทียนฉีไม่มีทางทำให้สิ่งที่ตัวเองสร้างมาหลายปีและภาพลักษณ์ที่สู้สั่งสมมาทำลายลงไปในพริบตา ดังนั้นจึงกล่าวกับฮ่องเต้ไปว่า
เสด็จพ่อ ในเมื่อลูกแต่งคุณหนูเจ็ดเป็นพระชายาเอกแล้ว จะหย่าด้วยสาเหตุนี้ได้อย่างไรกัน ไม่ว่าจะมองมุมใดก็ถือว่าไร้เหตุผล เสด็จพ่อโปรดวางใจ ลูกจะไม่เอาเปรียบพระชายาลูกแน่นอนพะยะค่ะ
ขุนนางด้านล่างเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ต่างก็ปรากฏสีหน้าชื่นชมเซียนซินอ๋อง ไม่คิดว่าเซียนซินอ๋องจะเป็นบุคคลที่ใจกว้างเช่นนี้ ช่างเข้าใจสถานการณ์และมีเหตุผลจริงๆ ฮองเฮาถือโอกาสนี้พูดกับฮ่องเต้ว่า
ฝ่าบาทเพคะ ในเมื่อฉีเอ๋อร์กล่าวเช่นนี้ พระองค์ทรงคิดว่าท่านกัวจั่ง
ฮ่องเต้เข้าใจถึงความหมายของเอ้าเทียนฉีดีจึงกล่าวว่า
พอได้แล้ว เรื่องนี้ให้จบเช่นนี้เถิด ถึงตอนนี้ก็ให้กงกงประกาศราชโองการอีกฉบับก็พอ ข้าก็เหนื่อยแล้วเช่นกัน ให้โอรสของพวกเรากลับจวนไปทำพิธีต่อเถิด
เมื่อหนานกงชวี่ได้ฟังดังนั้นก็ได้แต่คุกเข่าโขกหัวขอบพระทัย รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏบนใบหน้าของฮองเฮาและไถจือ ซึ่งไม่สามารถลอดพ้นสายตาของเอ้าเทียนฉีไปได้ ในตอนนั้นเอ้าเทียนฉีทำได้เพียงกัดฟันแน่นอดทนไป ส่วนหนานกงอี้เอ๋อก็ได้แต่ถอนใจด้วยความโล่งอก เมื่อกลับมาถึงจวนเซียนซินอ๋อง บรรดาแขกเหรื่อกลับได้สัมผัสถึงบรรยากาศไม่ชอบมาพากล เมื่อเสร็จพิธีส่งตัวแล้วจึงพากันขอตัวลากลับ หลังจากนั้นเรื่องราวชั่วยามพิธีสมรสก็เสร็จสิ้นลง เซียนซินอ๋องจึงมีเวลาไปดูเจ้าสาวคนใหม่ของตน
ก่อนหน้านั้นหนานกงอี้เอ๋อก็เพิ่งมาถึงจวนเซียนซินอ๋อง รู้สึกหิวจนกินอาหารและสุราที่เตรียมไว้ในห้องจนหมด เมื่อดื่มกินจนอิ่มจึงรู้สึกอยากเข้านอนเต็มที่ ตอนที่นางกำลังเข้าสู่นิทรา ประตูก็ถูกผลักเข้ามาทันที หนานกงอี้เอ๋อตกใจจนเกือบลุกพรวด ความสัปหงกหายไปไม่เหลือแล้ว ผู้ที่เข้ามาราวกับกำลังโกรธสิ่งใดอย่างสุดขีด และพูดอย่างขุ่นเคืองว่า
อย่าคิดว่าข้าเซียนซินอ๋องจะไม่รู้ว่าเจ้ามีแผนการใดซ่อนไว้ ในเมื่อเจ้าเข้ามาในจวนแล้ว ก็จงพักผ่อนอยู่ที่นี่ให้ดี หากพบว่าเจ้าแอบทำสิ่งใดหรือคิดทำสิ่งใดอยู่ ข้าเซียนซินอ๋องผู้นี้จะทำให้เจ้าสัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า อยู่ไม่สู้ตาย
กล่าวจบก็ชำเลืองมองไปยังโต๊ะเหล้าที่ดูระเกะระกะอย่างดูแคลน ก่อนจะสะบัดแขนเสื้อจากไป หนานกงอี้เอ๋อเมื่อถูกเขาตั้งท่ารังเกียจเช่นนั้นแล้ว หลังเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งจึงค่อยๆ ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ชายผู้นี้แต่ละประโยคมีแต่คำว่าข้าเซียนซินอ๋อง เมื่อลองตรองดูนางจึงรู้ว่าเซียนซินอ๋องสามีนางนั่นเอง ฟังจากน้ำเสียงก็ชัดเจนแล้วว่านางเป็นสายสืบ แม้นางจะเคยคิดล่วงหน้าว่าการแต่งเข้าจวนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พอมาเจอเหตุการณ์เช่นนี้กับตัวเข้าก็รู้สึกลำบากใจขึ้นมาจริงๆ หนานกงอี้เอ๋อทำได้เพียงดึงผ้าคลุมหน้าสีแดงบนหัวลง จากนั้นก็สะบัดหัว คิดในใจว่า เป็นเช่นนี้ก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องอยู่ร่วมหอกับชายที่ไร้ความรู้สึกผู้นี้ นางจะไม่ยินดีได้อย่างไร จากนั้นก็ผล็อยหลับไป ภายในชั่วข้ามคืน ข่าวพระชายาองค์ชายรองไม่ได้รับความโปรดปรานก็รู้กันไปทั่ว วันต่อมาหนานกงอี้เอ๋อผู้อยู่จนดึกดื่นก็ตื่นขึ้น แต่นางกลับพบว่าคนที่เข้ามาปรนนิบัติกลับมีเพียงเสี่ยวตงเท่านั้น หนานกงอี้เอ๋อรู้ดีว่านางถูกเซียนซินอ๋องจดเข้าบัญชีดำเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งหมายความว่าชีวิตความเป็นอยู่ของนางจะต้องแย่มากๆ เสี่ยวตงกล่าวด้วยความไม่สบายใจว่า
แม้ว่าคุณหนูจะถูกสมรสแทน แต่เซียนซินอ๋องก็ไม่น่าทำเช่นนี้ได้ ไม่นึกเลยว่าในคืนวันแต่งงานทั้งทีจะทิ้งเจ้าสาวไว้ลำพังอย่างเย็นชาเช่นนี้
หนานกงอี้เอ๋อจึงกล่าวว่า เสี่ยวตงข้าไม่เป็นไร
ข้าเองก็อยากให้เขาไปจริงๆ แค่คิดว่าต้องอยู่ร่วมหอกับชายแปลกหน้า ข้าก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาแล้ว ยังคิดอยู่ว่าในคืนวันแต่งงานจะทำให้เขาสลบเช่นไรดี เจ้าก็รู้ว่าวิชาแพทย์ของข้าไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว เสี่ยวตงได้แต่ตื่นตะลึงจนพูดไม่ออก ถึงอย่างไรก็อยู่กับคุณหนูของนางมานาน จึงเข้าใจความหมายในคำพูดของนางดี เสี่ยวตงคิดในใจว่า อันที่จริงเมื่อลองนึกตามที่คุณหนูกล่าวมา ก็ถือว่ามีเหตุผลอยู่เช่นกัน ใครจะอยากอยู่กับคนที่ตนไม่ชอบบ้างเล่า ต่อไปนางก็จะเหมือนกับคุณหนู จะอยู่กับคนที่นางชอบเท่านั้น ทว่าเสี่ยวตงยังคงกล่าวต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ คุณหนูถึงอย่างไรท่านก็เป็นถึงพระชายาเอก เหตุใดไม่มีข้ารับใช้มาคอยปรนนิบัติเลยสักคน ท่านอ๋องช่างรังแกกันเกินไปแล้ว หนานกงอี้เอ๋อตอบ ข้าสามารถรักษาชีวิตนี้ไว้ได้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ยังจะร้องขออะไรมากมาย เมื่อก่อนตอนที่อยู่เรือนเล็กกลางป่าไผ่ พวกเราก็ผ่านกันมาได้ไม่ใช่หรือ สภาพแวดล้อมในตอนนี้ดีกว่าเมื่อก่อนไม่รู้เท่าไร ควรจะรู้จักพอได้แล้ว เสี่ยวตงได้แต่เบะปากในใจคิดว่า คุณหนูช่างมองโลกในแง่ดีเสียจริง สถานการณ์ของคุณหนูตอนนี้สูงกว่าเมื่อก่อนมาก จะเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างไรเล่า แม้ว่าจะไม่มีคนมาทำงานที่ตำหนักของพระชายาองค์ชายรอง แต่จวนเซียนซินอ๋องกลับไม่ได้เอาเปรียบนางในเรื่องอาหารและเสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ในแต่ละวัน อีกทั้งมีเสี่ยวตงอยู่เป็นเพื่อน ชีวิตความเป็นอยู่จึงถือว่าไม่ได้น่าเบื่อมากนัก การสมรสแทนในครั้งนี้มีทั้งเสียงชื่นชมสรรเสริญเซียนซินอ๋อง และยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงพระชายาของเขาด้วย บรรดาผู้คนต่างคิดว่าการที่หญิงอัปลักษณ์อันดับหนึ่งสมรสกับบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งเช่นนี้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าขบขันเป็นอย่างมาก แต่ไม่ว่าจะกล่าวกันเช่นไร หญิงอัปลักษณ์อันดับหนึ่งก็คือพระชายาเอกของเซียนซินอ๋อง จะตีสุนัขต้องดูเจ้าของด้วย เช่นนั้นแล้วบรรดาผู้คนจึงไม่กล้าที่จะปริปากพูด ทำได้เพียงแอบคิดในใจเท่านั้น